น้องวุ้นพากินพาเที่ยวมาแล้วจ้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ
สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่องน้องวุ้นพากินพาเที่ยวค่ะพี่น้องจ้าสำหรับเมนูมื้อนี้ก็สิเฮ็ดไข่พะโล้ค่ะพี่น้องจ้าเตรียมวัตถุดิบไว้เรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเนาะวัตถุดิบของเราก็สิมีผงพะโล้หนึ่งซองนะคะไข่ไก่ต้มปอกเปลือกเรียบร้อยนะคะมื้อนี้สิใส่เป็นน่องไก่เด้อจ้าเด้อกระเทียมแล้วก็รากผักชีทุบไว้ค่ะพี่น้องจ้าสำหรับเมนูนี้ง่ายๆค่ะพี่น้องจ้าไข่พะโล้จ้าไปค่ะไปลงมือเฮ็ดนำกันเลยจ้าอันดับแรกตั้งหม้อใส่น้ำน้ำเริ่มเดือดใส่กระเทียมทุบกับรากผักชีลงไปเนาะค่ะเนาะแล้วก็ตามด้วยผงพะโล้หนึ่งซองนะคะนี่ค่ะใส่ลงไปแบบนี้เลยนะคะพอน้ำเดือดอีกรอบเราก็จะนำน่องไก่นะคะมื้อนี้ใส่เป็นน่องไก่สองน่องเด้อค่ะเด้อเป็นสะโพกนะคะใส่ลงไปเลยจ้าใส่น่องไก่ลงไปเลยพี่น้องเป็นสะโพกแม่นุ่นก็เอามาสับเป็นชิ้นๆเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะใส่สะโพกไก่ลงไปแบบนี้แล้วก็ตามด้วยไข่ไก่ที่เราต้มปอกเปลือกไว้เนาะค่ะเนาะแม่น้องวุ้นใช้ไข่ไก่ทั้งหมดหกฟองนะคะนี่จ้ะใส่ลงไปเลยค่ะแค่นี้ค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะต่อไปก็ปิดฝาหม้อเนาะค่ะเนาะต้มไว้จนน่องไก่ของเราเปื่อยดีค่ะพี่น้องจ๋าไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มเด้อค่ะเด้อปิดฝาหม้อเลยค่ะทิ้งไว้ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีเนาะค่ะเนาะจังมาเบิ่งกันค่ะมาจ้าพี่น้องจ้าผ่านไปได้เกือบสิบห้านาทีมาเบิ่งหม้อไข่พะโล้ของเฮาเลยจ้านี่ค่ะสุกเปื่อยเป็นที่เรียบร้อยค่ะน่องไก่เฮาก็สิแต่งหน้าด้วยต้นหอมผักชีที่เฮาหั่นไว้เนาะจ้าเนาะนี่ค่ะแค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับเมนูไข่พะโล้น่องไก่เนาะค่ะเนาะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะไปจ้าบัดนี้ไปเตรียมถาดของเฮามาตักขึ้นเสิร์ฟกันเลยจ้าเสร็จเรียบร้อยแล้วไข่พะโล้จ้าไปค่ะบัดนี้เตรียมถาดของเฮามาตักไข่พะโล้ขึ้นเสิร์ฟกันเลยจ้า นี่ค่ะแม่น้องวุ้นใช้เป็นถาดสแตนเลสแบบนี้เลยนะคะ เป็นชามนะคะเนาะเทไข่พะโล้ของเฮาขึ้นเสิร์ฟเลยจ้า นี่หอนๆหอมๆเลยค่ะ นี่ค่ะ สีสันสวยงามน่าทานมากเลยนะคะน่องไก่เปื่อยดีมากเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟค่ะพี่น้องจ๋าสำหรับเมนูไข่พะโล้น่องไก่ของแม่น้องวุ้นนะจ๊ะเนาะอย่าลืมเด้อค่ะเด้อขันมากขันชอบคลิปของแม่น้องวุ้นก็คือเก่าค่ะพี่น้องจ๋าแวะเวียนเข้ามาให้กำลังใจกันได้ค่ะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกิ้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 งที่สำคัญลืมบ่ได้เลยค่ะพี่น้องจ๋ากดสับตะไคร้ให้ช่องน้องวุ้นพากินพาเที่ยวด้วยนะคะสำหรับมื้อนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ